มาลิ่นสวนแม่นาง อยู่บ้านตอกสมิงโอ้สวนเพิ่น มาหาหน่อไม้ ก่อหน่อไม้
แม่เฮ้ยปีไก่ค่อยมากค่อยได้เล่มต้นน้อยๆว่าเฮ้ย ปีนอกอยู่นี่จังว่า
มาก่อนไว้บ่มันบอกคอนปะนางมัน บ่มันโทรคอนปะนางโลดบ่
ธรรมดา ทีมงานมาหาหน่อไม้ มาหาหน่อไม้ก็หาง่ายหาได้นะเพราะว่า
บ่แม่นข่อยปลูกแล้วว่ะ
เพิ่นปลูกไว้โดดแล้ว
เว้าอันนี้นะเนาะถ้าเว้า
มีแต่มาเอาเลยมีแต่มาหาเลย
โทรหาแต่บ่ปาก
หน่อไม้
เอาปอกด้วยบ่เฮ้ย
ปอกแล้วเลยเว้ยเอาไว้ให้ซะ
โอ้ เบิ่งหมูเฮ็ดเนาะ
นั่นแหละ
คนบ่มีตา
ก็อยากไปสวนลุมเด้มีได้ทางไผ่จ้ะ
ตา
นี่ก็เจ้าของสวนเพิ่น
ตาบ่วอง
สวยงาม
มันตาหากินคือค่ะ ตามา เฮ้ยพอแล้วตัวนี้กับป้ามันคือคุยเสีย ไว้ไอ้ดาวนี้ก็แห้งตาหมูตามา
เบื้องนั้นสวนมัน
ปากแล้วเว้ย
นี่เป็น
ใจกันไข่แล้ว
เพิ่นเกียมก้า
ข่อยก็บ่เคยเว้าดอก
หมักเพชร เกียมปลูกกหมักเพชร เป็นลามปลูก
แล้วก็สิด่า
เออ กออยู่ลุ่มพุ่นข่อยบ่ทันได้ย่างไปฮอดพุ่นข่อยฮอดเพียงนั่น ยังอยู่ข้างนั้นอีก
หาแม่นนะเฮ้ยผู้ได้ดินเฮาเพียงกอแต่พุ่นเฮ้ย
เออ
หา
นู้นพุ่นดินเพิ่น เพียงพุ่น
บ่ให้เขาอยากหาเขากินได้เขาว่าข่อยมีดินหลายเขาว่าข่อยมากอบกล้วยเอาดิน
เฮ้ยนอนนอนสั่นอยู่ครับป้อ ว่าไปปอกอยู่เงื่อนพุ้นเสียนเด้สิแก
ตัวนี้ก็เอาบ่นี่ ยาวบ่นี่
ป้าหันแล้ว
กระปอกแล้วเอาสิได้ ตัวนี้กระปอกบ่ ได้บ่ทางนี้
ได้
ตัดเด้อ
บ่มีอะไรแถวนี้เห็นกิโลมันฮักบ่ละแหละ
แถวลุ่มมาเด้
ยังเบื้องลุ่มพี่เฮ้ยข่อยบ่ทันได้เอา เพราะว่ามันอันนั้นเด้ข่อยหิวบ่ได้มันหลายๆนะ ธรรมชาติ สวนเพิ่นเดียวอยู่เบื้องเทิงเพิ่นก็แห้งหลาย สวนอยู่เบื้องเทิงโหนี่ พาย่างไปเบิ่งมัน โอ้ยเมื่อย ดินเพิ่นกว้างหลาย ย่างยังบ่ทั่ว โอ้ฝั่งนี้ก็สวนมัน สวนมันเพิ่น สวนมัน ก่อไม้สร้างไผ่ ไม้สร้างไผ่นู่น ภูผาป่าไม้ท้องฟ้าสวยงามจริงๆ สวยสวยธรรมชาติ สวยธรรมชาติ หน่อไม้ก่อนนี่ มีบ่ มีบ่หน่อไม้ โอ้มีแต่มันสูง หน่อไม้มันสูงขึ้นหมดแล้วเด้มันได้หน่อหนึ่ง ได้บ่หน่อหนึ่ง มันสูง เดี๋ยวไปดูก่อนนอนอีก ธรรมชาติ ธรรมชาติสร้างมา อากาศดี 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 ก่อนนี้บ่มีสูงเมิดแล้วก่อนนี้ ก่อนนี้สูงเมิดแล้ว สูงหมดแล้วก่อนนี้ เบิ่งก่อนนี่บ้าง โอ้ก่อนนี่มีอยู่มีเยอะมีเยอะ อันนี้ก็มีอยู่ มีอยู่มีอยู่ โอ้ย โอ้ย มา หน่อไม้ หน่อไม้สร้างไผ่ ผมเห็นหน่อตำ ผมเห็นหน่อตำตำ ไปแกง หน่อตำตำเอาไปแกง หน่อตำตำเอาไปแกง โอ้น้ำปัก ปักมือ น้ำปักมือ หมด หมด หมดหมด หมดหมดหมด มันสูงแล้ว สูงแล้ว สูงแล้วสูงแล้ว มันสูงแล้วหน่อไม้ หน่อไม้สูง เดี๋ยวขึ้น ไปก่อนนั่นอีกวันนึง ขึ้นไปทุก ไปถึงพุ่น หาหน่อไม้วันนี้ หาหน่อไม้ อึบอึบ โอ้อันนี้ก็สูงหมดแล้ว อันนี้ก็สูงหมดแล้ว มันสูงหมดแล้ว ให้หน่อเดียวนะ หน่อเดียวนะ สูงหมดแล้ว เยอะ สูงหมดแล้ว บ๊ายบาย